มาพี่เด้เพราะว่าหลายคนก็ไม้มันหนักเด้พี่น้องเอ้ยเออบ่าไปเบิ่งน้ํากันบ่าน้ําตกปะโคมันสิเป็นจังไดเนาะซออพ่ซอปะคเฮ็ดน้ําตก มาไม่ในกระทัดรสวายดีต้นเศ้าพี่น้องบุทชุกน์เนาะมนใกาเมสจะได้กาสิพาพี่พน้องมาเบึงเมสได้กาสิได้ยอเทียงมันใพี่น้องเอ้ยเมสได้กาดีใจร้ายร้ายพี่น้องเมสจะได้กาอยากขอขอบคุณเนาะผู้ใหญ่เจดีเพิ่นที่ผากเงินมาให้เมสจะได้เฮ็ดเทียงพี่น้องเมสจะได้กาอวยพรให้เพิ่นมีแตสุขผากเพ่งแห้งลำด้วยลำด้วยเลยอยู่ดีมีแห้งเงินคำกระดังไรมาไรมา ดำด้วยชุงขึ้นชุงขึ้นพี่น้องเอ้ยแม่ิได้กาอยากขอขอบคุณเนาะเอฟซีทุกคนที่เขามากกดใดกดแ์้ห้แม่ชได้แม่ชลาก้าขอโคขอคุณหลายๆแต่ว่าสีลายคนพี่น้องเอ้ยย่อเทียงมันนี่นะไปบึงน้ำกันพี่น้องเอ้ยเบรกใหม่ห่างหามาใส่กเไาจากสีด้ย่อได้นะพอลงกินพึ่งก้ามาแม่ลงกินพึ่งก้ามามันนี่ลายคนอยู่นะคำน้อยคนกับมันย่อบุคุนพี่น้องเอ้ยไม่นั่นเสามันหนักเลย เขาจจเห็ดใหม่แมวมันใหม่แมวจะคำย่อขึ้นเด้เขาจจกระเดือมมาหลายคนเพี่น้องเอ้ยลาบเอาะเนาะเบาเป็ดพี่น้องเอ้ยต้องลาบเอานะสบายดีพี่น้องไม่ต้องเทงใครเด้อเพคนดีใจเลยได้เทงเนาะขาเจ้าพี่น้องเอ้ยขาเจ้ากระสีเกียมไปมัดเสานะ ไอ้แบบคำคูนคำคูนนะพี่น้องเอยไม่คูนไม่ย่อคำคู้นนะคนนาคนนาแบบปะนปะเพนี่ข้าเจ้าพี่น้องเอ้ยปะเพปะเพนี่ทั้งล่าห้านานะได้ข้าเจ้าเฮ็ดแบบนั้นนะก็ปัญายเศ้ามากพี่น้องเอ้ย จีมาพี่ดิวหลยคุกับไม้มันนักเลยพี่น้องเอ้ยเอ๊บเอ๊บเอ๊บเอบคุณอยู่จะชิโน่คุเนอะอ่ะจะสิไปทางไหนเชามงพี่น้องเอ้ยเอ๊บเอ๊บเอ๊บว่ายบ่ว่ายวยไปทางไหน อาจ้าอวยเมนกิบผึ yeah. well, ่งเก่าเสียผาดขึ้นมาจะดึงพี่น้องเ้ยไม่ยิ่งเป็นคนดึงพี่น้องเลยเมนุกีบได้เป็นคนึ่งมนุกคนดึงเชือกพี่น้องกระเจาก็เกียมเครือ ต้องมัดใบพี่น้องกันหาวมัดดมันสิลุมดิเอาเครื่อเครื่อมัดใบเอาเครื่อจักปูตุยซ้ำขึ้นใหม่ คู่นึงพี่น้องยงสองก็จะก็เสียเอาขึ้นอีแล้วมัดบ่ก็จะก็มัดก็จะเห็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ ý tưởng là tôi cũng không có đúng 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 rồi tầm khoảng nhiêu vậy đi nó xuống nó đi vậy mà người ta

ม่ใชได้บริเฮตกินนะนะม่ใชได้ละย่อเทียงแล้วกับพี่เด้อกับสิไปหากินคือว่านะพี่น้องเอ้ยไปหาคุดกระปูคือว่ะได้จักตตูเมื่อให้แม่แต่ว้านนะนะฝากน้ำนองเคยเพิ่งกลับมาย่อเถียงซอยเป็นผู้เฮตกินพี่น้องเอ้ยคอยด้วบริเฮตนะนะน้องเจ้ากระตกค้างตกคือมือนพี่น้องเอ้ยคอยด้ยไปซ่ยแม่น้งกีบป็นเทตกินนะนะ ้าจะตกข้างตกคือมันบอกไปเฮ็ดกินช่วยไม่น้องกีบพันกอนบันนี้พี่น้องเอ้ยต้มก็เริ่มพุทดธดพี่น้องเอ้ยเป็นสอยมาก,กุ้งเอากระสีลาบเอาพี่น้องเอ้ยปิดนะ แต่ว่าสร้างกระทันตากินนะพี่น้องเอ้ยสร้างทางลุมกินก่อนมึงแนี่น่ะปะกันกินเซลแฉอยู่หาสบายดีปลาลุงบ่าวขมพองคนบ่าบ่าวขมพองคนอยากก่อนข้าแต่บเห็นได้เป็นสบายดีปลาลุงเอิญปลาลุงกินข้าวไหมลูกสบ,บายดีปลาลุงเลยปลาลุงกินข้าวจุเจ้าท่านได้เห็ดเบี้ยแล้วจุคนกินขาเลยพี่น้องเอ้ยส้บบางทางลุมมาเด้อพี่น้องกินข้าวสมัครกี้พี่น้องเอ้ย เัาเทียงเม็ดซอยเม็ดสิไม่ได้พี่น้อง Exped อุ้มเนี่ยเขากระเดี่ยวเขาจะกระลุกมากกินเข่าแล้วนะบ่วงนี้เหมือนกันเยนะอ๋าย่อเทียงไรลแหละพี่น้องเอ้ยคอยกระซิเข่าป้าพี่น้องเขาไปคุดกับปูแดงพอไดเมื่อหายเมพี่น้องเอ้ยได้ชงอันเนี่ยตอนตมอิดบาดเราสิบัสิเมื่อมื่อนี้พี่น้องแล้วก็บรรเดเมื่ออะนะก็ก็ะดุ้นปหาของหายเมต่ออีกมันนี่คุดกับปูแดงอยู่ป้าพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยไปวังน้ำกันเนาะว่าสิลาอยู่บ่อนี่นะ

どうもみてみん。

Hoạt bẩm thân lông gần hên hên kỳ lỗi. A cô ta phăng hoạt bẩm kỳ lỗi. A cô ta phăng hoạt bẩm kỳ lỗi. A cô ta phăng. A เทนกัี okay, มือขอยพี่น้องเอ,อ,อ้ยกวัวสิได้กินกระปูกรบบูมินง่ายเยด้หนิเด้อโตเถิกพี่น้องเอ,อ้ยมันโตเถิกเทมินี่มึงเนี่ยโตบักใหญ่มันโตเถิกเก่าเนาะพี่น้องคือสิยเมีนคนบบเห็นพี่น้องเอ,อ้ยมันอยู่เป็นข้าจากกักรวั มนทำโอ้ลูกคนรบได้โอโหกยโกอเออีพ่อีแม่อเอ้ยโอ้อ้าวเอากยาพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่่อยากนนี่นี่แหละ มันอย,นย,นะนอย,ยพุ่นะผูกอ่ะโตเมียพี่น้องเอ้ยเต่ว่ามันท่านอ่ะอาออกเตี้ยเลยพี่น้องงั้นนี่มันจะทางนั้นขอกระออกออกแจ้ป้าเลยพี่นออ้องเอ้ย bỏ phai phân hải nè mấy sâu kíp thô mà cả đời đại tớp vậy phí nọ ơi, bây tớ thấy ngó bà đại chắc tố hả nè khúc kháu đều hả nè chắc tố nè bài kháu đều cất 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 ui, giặc khúc phí nọ con 1 2 3, 3, 3 3, 3

ได้ประมาณสิบปลายตันี้แหละเพราะว่าขอกะสิไปหาฮดพักคนหยาขอก้อนพี่น้องเลยยันมันคั่มเมื่อน่ะได้เขานอนบ้านนี่เพราะอะไพี่น้องเอ้ยเมื่อให้แม่นะมีของนี่พี่น้องเอ้ยคือบอกเนี่ยขอกไปหาฮดพักคนหยาขอก้อนพี่น้องเอ้ยพักขอก้อนพี่น้องเอ้ยฮดหมักแตงฮดหมักทั่วพี่น้องเอ้ยประกาศกับพ้อมงามฮดพักคนจังหน่อยจังหน่อยกับเมื่อน่ะพี่น้องเอ้ยงามเลยพี่น้องเลยพักอ่ะเก็บบ้างวันก็เป็ 我是嘞。 ทำผลอะไรเป็นแนวเบี้ยพยอยเฮ็ดเฮ็ดประตูขึ้นโอ้มังงงก็ออกงามนะเดี้วรถท้ายเดียวงามนะเฮาดูแวมันก็งามตักยา้าท้ายไม่ได้กินพี่น้องเอ้ย เด่นนี่กางแล้วพุ่มมาใส่เด่นมันก็มาโคตรมาพ่เราเ๋ยวขอซีได้ทีเายงมาพุ่งแลวมาพุ่มาพแบบปใช่ข้างเี่มาพแบบมันเป็นหมากเลยหนารมป้หาข้างนะโออ うもうこれきりだわ。 ไม่ก็หดหมักพริกกันพี่น้องหมักพริกมักพริกสีน้ำด้กินเด้พี่น้องเลยนี่แม่สิได้เขาก็ได้ใส่ฟุ้นนี่มันเขาก็งามเขาก็โป้งยอดเด้ ส่รอะไรมกพี่กระหู้เดวพักกระหู้เดวพี่น้องเอย้ยคอยกะสีได้มาอัดประตูคักพี่น้องเอย้ยยันควายเข้าดิพอว่าเมส่สได้กะยันในมาต้นเล้งพี่น้องเอย้ยเม่สได้กะสีได้รงไปซื้อเอายุ่มอยู่แต่เมืองพี่น้องเอย้ยบุอื่นนั่นอันใดเมส่สได้จะอัดประตูอันมนเนียนคนยันควายเขาพี่น้องเอย้ย นานอัดคักมันยังเขาไรควายนัน่นนี่คอยเบาน,นั่นเขาเน่ยหาควายหาง้วพี่น้องเอ้ยพูดพังคอยเบาทันเอาราควายเขาคิมคักเลยแนนมาหาแนนเขากินได้เนีไม่เขาก็ะัากอีกเอาอัดปลาตัวเองพี่นาะ เนียนองวาดมันเาับนีกัยักเกือปุ้ยเล็น่องเลยเอาขึ้นกระอองไวเนาะเทาใช่รอากจะรอดเอาโอ้ยเพือมดต้นเทามัดงเทาเลยโบะโกชิมะกรไดมาตอนแรกที่นี้ใช่เปล่นองเอยมาหาพักทุ่นาไป งบซีกรบเบื้อง้นพี good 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 ่น้องเลยออาน้ห่นงละ้องมัเจดสีแเลยพี่น้องเ้ยจอยกะสีได้พักันเมื่อนพี่น้องเ้ยกระเต็มรถตอนมากระเต็มรถพี่น้องเ้ย แต่พอจิได้พึ่งกระยั้งมาไปเอาข้างแตงให้แม่ก่อนผุนมีแต่เด็กน้อยอยู่ท้ายรถผุนไอ้ไผ่พ,พึ่งกระตุ้มพอมอยู่แน,ไน่ไม่ได้พี่น้องเอ้ยมาพบกันตะเคือนน้องพี่น้องบ้านนี้ขอได้ฝากกันเพื่อนพี่น้องเอกก้ออย มีเด็กม like ันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่ชื่อเด็กมันเด้เอาเสื้อมัดเอาไปเบงนั้นเฮาก็เอามัดเบงนี้ไปเิงนี้เฮามัดเอาตอนนี้กแม่สิได้กะมาฮดนแล้วพี่น้องเอ้ยแม่สิได้กะสิไปหาเฮ็ดกินก่อนเนาะว่าสิได้ยังคือสิได้ปลาคอตัวนึงพี่น้องเอ้ย เม่น้องกีพิ่นเอาให้นะเพราะว่าเพิ่นตึกปลาอยู่แต่ภายนะพี่น้องเอ้ยโอ้แบบไปเบิ่งน้ากันแบบน้าตุ้มตะโคมันสิเป็นจังไหนเนาะพอจะค่าเอาไอ้ไพ่พนพี่น้องเอ้ยพอดีพอซีไร่เพิ่นเิ็ดเพิ่นอยากกินข้าวแห้งขอกระป๋อนน้าต้มพี่น้องพนกินข้าวเม็ดแล้วนะว้าพนอยากกินข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย ไอ้ไพ่เป็นอยากกินขา้าวเด็กินข้าวมีดได้เลยพี่น้องเอ้ยเด็กกับเพื่อนนั่งนะฮนะเลี้ยงเพื่อนกับสบายพี่น้องเอ้ยเพื่อนไม่ได้โฉมันหนุ่มหูอยากแห้งเด็กนี่ดิโธ่ป้าลูกนี่ละเอิอป้าลุกกินขาน้าวในไอ้ไพ่เพื่อนนั่งได้เลยพี่น้องมานหนุ่มามามาั อ้าําจ้ำน้ำต้มพี่น้องเอ้ยน้ำต้มปลานะเขาจะได้สมองดีพี่น้องหันหนง่นหั่นเขาจะได้เพิ่งกะเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ยอืเอปลาพี่น้องเอ้ยเป็นผักหัวมันเฮ็ดนำ้ำซุปมันนะคอยก็อเอาไอ้ไผ่เพิ่นนอนอยู่พี่น้องเอ้ย พ <to> ิ่นกะสิหั่นเอาแต่ซีนมันพี่น้องเอ้ยหั่นเอาแต่ซีนมันมาเฮ็ดน้ําตกนะโอ้ยปลาคอเห็ดน้ำตกน้ำตกปลาคอพี่น มันจะเป็นแบบนี้พี่น้องต้นน้อยๆห้อหั่นน้อยๆเ้าก็จะไป็ลวกน้ำห้อนเด้ใส่พี่น,อมมนกก้อ,นนนอ,นอ,นนองบีบให้มันชุกก่อนนะห้็เอานนำห้อนมาลวกใส่มาลวกใส่พี่น้องเอ้หัวห้องสีดวกให้มันชุกก่อนนะนะเป็นกระเป๋าพายยู่เมนูของฟอสีวิไลเพิ่นพี่น้อง กระปูนะ่ะก็ค่อยว่ได้เฮ็ดกินเนาะพี่น้องคือค่อยว่าเอนละค่อยกะผากเมื่อให้แม่แต่วานน้ำนองเคยเอาไปให้เพิ่นแล้วพี่น้องเ้ยเป็นกระสีลวกดวดกับมันชีสุกเด้พี่น้องเ,ย oh. ล,ล,เลยบางคนก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเางนานะนนะเราจะลวกชงเธอสามเธอเล มีโน่นำต๊ปลาโคกับมีน้องพี่น้องนี่พี่น้องมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยมันจะออกสีเขาวๆะช่ยพักหอมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพักหอมไม่ใช่ได้กระลังเลยแหละไม่หลายเลยเสียเอากระชา้มาพิกลง ข้าวโคพี่น้องเลยน้ำปลาเปรอะก่อนเกลือพี่น้องเปรอะ เพราะสีได้เพิ่นกับขีดุ้งขีดลืมพี่น้องเลยเพราะเดป่าน้อยนั่งป่าแม่สีได้สีได้กินน้ำป่าพี่น้องเลยเนี่ยนี่มันจังดีก่าเกลือพี่น้องเนาะ ลงไปนี่นะ <laughs> คนมือคดไลายเลยกุลายมันมุน ไปปุ๊บเลยนะนี่ปุ้มาสีไปไรนอนเฮ่นละสาวเพุ่นคือว่าไม่น้องกินพี่น้องเอ่ย ทุ้นพี่น้องใบ้าน้ำตกปลาพี่น้องนเนขขึก็ักกาดสียังไงอยากมากคนร้ที่ขอหัดม่กลกล้ใช่ไหมใช <c oughs> ่้างตางอันดีเงี้ยล่ะฮึตังียว ไอ้นก่คขับนำถาปลาได้เรื่อยๆพอเป็นนางแม่สีได้กาขอคุ้นในหลายเนาะติดติดตามรับทุ่มแม่สิได้เพราะว่าสิอยู่ของเราโดยงหวัดไทยว่าอยู่ต่างประเทศแม่สิได้กะเขอขอบคุณในหลายแต่บาย่าลืมกดไลด์กแชร์ให้แม่สิได้ในเด้อพี่น้องผมมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปนี้กับพ่อสามในคลิปหน้ากับภูเขาไม่เนาะพี่น้องเนาะ